เราเห็นไอ้เห็นตัวเสาแล้วแต่เสาไม่กล้ายิงเนี่ย
รักมันคืออะไร
ใช่ไหม
รักมันเป็นยังไง มันน่าเหมือนเพชรนั้นหรือเปล่า
ถ้าจีเป็นพุ่มไม้สวยสวย สวยสวยล้ม
คิดถึงมันคืออะไร
เก่าว่าปั๊มยาอยู่ยิบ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 ดอกนะ
คิดถึงมันเป็นยังไงคือหลับตาก็เห็นหน้าเธอใช่ไหม ไม่อยากพูดเล
First blood.
ยคำว่ารัก
ตบนะชมๆหน่อย
ไม่อยากพูดเหมือนคนนับล้านคนบนโลก ไม่อยากพูดว่าคิดถึงขอเป็นเป็นมังงึกมังงึกคำว่ารักใช้คำว่าองค์กันแล้วกัน
เอาปืนอื่นสิ ไอวอลก็กระโดดด้วยนะคุณผู้ชมอันเนี้ย ชื่อฟอนเนาะแต่แต่ว่าแต่ว่าข้อเสียคือจริงๆมีสองนัดนะ
โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตบหัวใจ
Double kill.
ข้อเสียมันต้องยิงสองนัด
มาตบให้ฉันอุ้ง
ใช้นัดเดียวฆ่าก็อีกนัดหนึ่งก็
หัวใจ
ช้าๆนะ
ไม่รู้ตัวมาก่อนที่เธอมายิ้มใส่
ข้อเสียมัน
เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง
คุณจะเอาปืนนี้มันไหมปืนที่จิมใช้อ่ะ นะจะจิมตอนนี้ โอ้ตอนนี้เล่นกัน
ไปอยู่ฐานก่อนไอ้จิมเข้ามาก่อนเอา
เดี๋ยวแป๊บนาน เอาเป่าฉุบกันไหม
จิมอยู่ฐานก่อน
โอเคให้จิมเอาปืนก่อน อ้าว ใครไปต่อ
หยิบปืนขึ้นมา
เดี๋ยวจิมซื้อ
สงครามแล้วนะ
โอเคจิมไป
ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้
คนให้เห็นเจ๋าเมื่อไหร่บอกว่าปลาเจ๋านะ ไม่ใช่แต่เราละค่ะ
ด้วยหัวใจที่มันพร้อมตาย
ที่ไหนเจ๋าอะ เห็นแล้ว
เอาเอา
จิมเห็น
ก็กูเป็นเหี้ยนะ
จิมเห็นเจ๋าอะ
กูนะ
จิมเห็นแล้วแต่จิม
เช็คนะ
จิมยิงไม่ได้ เพราะว่า เราให้เจ๋าออกมา
เอามึงดูดิ
เอาเจอแล้ว
เดินไม่ได้เนี่ย อ๋อจิมเอา
เอ
บอกว่าอย่ายิงอย่ายิง
โอเคสิบสองตา
พูดไม่ค่อยเก่ง
อยู่ใต้เอ็นนี่เลย บนบีบแล้วเนี่ย
มันไม่ได้แปลว่าฉันท้อใจ
หันไม่ค่อยได้เนี่ย
ชม
สงครามพรุ่งนี้ฉันต้องไป เขาว่ากันว่าก่อนศึก
ยิงเลยเนี่ย
เอ้ย
ควรรู้ให้ดีว่าเราไม่ทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ พร้อมจะสู้ต่อไป
ตาจะจบแต่ว่าจิม
ลูกซองสู้จนกว่าจะได้
ปืนใหม่ก่อน
ฉันไม่แค่อะไรแม้สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้ง
อืม โอเค
ไปเพื่อจะ
เดี๋ยวนะคือจะต้องขอแล้วเนาะ
ขอแค่เพียงได้เจอฉันต้องกา
เนี่ย ขอเป็นไหมมีเสียงแบบขอ แต่ว่าอยู่ที่ ก็กิน เฮ้ยวอกินเลยจริงๆ ไม่ได้ แต่ยิงกินมากินปูแม่เลย
นี่แม่งเล่นของกู นะ
เจ็บนิดหน่อยนะ ยิงเลย ได้
สู้จนกว่าจะได้ฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม
วันเทศมา
ขายมันก่อนนะ
เออ
ขายมันก่อนนะ
ใช่ที่ไหนกันตาย ไม่เตรียมพร้อมเลย
กูจะไปรู้ไหมว่ามันฝั่งไหน
เดี๋ยวเตรียมพร้อมก่อนเพื่อเพิ่มยา ใช่ไหมชมชม
ผู้เดียวที่ฉัน
อียันเนาะนานจริงเนาะ
ด้วยรักที่มีในใจ
มันจะปี
พร้อมจะสู้ต่อไป
นะ นะ
เดี๋ยวยิงจิมนะจิมหนองดาน โอเค ไม่เยี่ยมพร้อมเลยเหลือยาหน่อย เดี๋ยวยิง นั่นได้ตาจิมใช่ไหม
ใช่ ไอ้ไอ้วอนี่อันนี้
ปืนนี่
ตลอดปะ
พี่เห็นทางมันเหรอ
ไม่จำกัด
ชมชมเอาเห็ดไหม
ไม่คำซื้อแหละ
โอเคเพราะว่าฟื้นไปเหมือนกินเองเนาะ
ทำอะไรอยู่ที่
โอเคต้นขยับด้วยนะเดี๋ยวนนบี
รู้แล้ว อยู่ตรงบีแต่คำชมจะอยู่ข้างบนกัน แต่อยู่ไม่ผิดตัวนะเว้ย
เฮ้ย ที่ขึ้นบนอะ
เออ
อ้าว
ต้องหลบวง
ขึ้นบนไม่ได้
โอเค
อยู่ไหนอะอ๋อเห็นไอ้วอลแล้ว เอาเห็นไอ้เห็นตัวเต่าแล้วแต่เต่าไม่กล้ายิงเนี่ย ใช่ไหม เขาจีเป็นพุ่มไม้สวยสวย สวยสวยล้ม
โอเคคำชมไปแล้ว
เต่าว่าปั๊มยาอยู่ที่พี่พี่จิ้มนกนะ
อย่าบอก
จ้ะจบแล้วชมๆหน่อย เอาปืนอื่นสิ ไอวอลจะเอาตกไว้นะชมชมพันเนี้ย ลูกฟอนเนาะแต่แต่ว่าแต่ว่าข้อเสียคือต้องยิงสองนัดนะ
Double kill.
ข้อเสียมันต้องยิงสองนัด ถ้ายิงนัดเดียวฆ่าก็อีกนัดหนึ่งก็ช้าช้านะ ข้อเสียมัน
เดี๋ยวมันเจอรู้กัน
ชมชมจะเอาปืนนี้มันนะปืนที่จิมใช้อ่ะเต่าใช้อ่ะ เอาจิมขโมยชมชม เอาไปมัว
ไม่อ่ะชมชมซื้อให้ชมชมเจ้าก่อน
โอเค ชมชมเอาอันนี้มันนะเอาปืนนี้ไหม แต่ว่าเฮ้ยขนลุกเลย
ชมชมไปหลบวงก่อนนะอย่ายิงมั่วนะ
เอา ขนลุกใครอ่ะโอเค ขนลุกเลย ครับโอ้ย
แต่ยิงวงก่อน
ไม่เห็นเต่าอ่ะเต่าไปไหนอ่ะ
ชมชมต้องเดินแหละเพราะว่าวง
อืมเฮ้ย เห็นเต่าแล้ว เต่าอยู่ใจ จีบอยู่ ตอน จิมไม่ได้ใจเท่านั้นแหละใจไม่ได้ เฮ้ยบอกเต่าเขามาเต่าจะรู้ว่า
ไปหลบวงก่อนวงมา เองอันนี้เขาเด้อเขาหลบวงอยู่
อยู่ไหนอะ
กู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 ฮัลโหล
เห็นแล้ว
หลบอยู่ตรงนี้ค่ะ
เต่าไม่เห็นจริงเลย เฮ้ย ยินเลยทันเห็นพอ
First blood.
ตอนเช้าแค่หมอนที่สิบม้วนไม่เคยหายยินเฟ่
ไหนวะ
อยู่บน
ไหน
ชมชมต้นที่นะชมชมจีนได้นี่หน่อยนะแต่ว่า
ตาชมชม
เออ ใช่มีคนถ่ายคลิปพิมพ์ถ่ายคลิปด้วยนะ
เขาหลบ
เออจิมจะตบบนไม่ต้องห่วงจิมนะจิมหลบโดนได้แต่ว่าเต่าจะโจรจิมหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่ยินเต่าว่าไม่โดนคนแน่เลยอะจริงๆใช่ไหมเต่า เธอโจรเลย จิมดูจิมดูให้ ดูเต่าให้เอา คนบ้านเราได้เปรียบหน่อยแต่ว่า
เขาอยู่บนบ้านเหรอ
อ๋อจิมจะอยู่บนบ้านจะได้เปรียบหน่อยแต่ว่าจิมมาแต่บนนะบนปีบได้ ไม่เห็น อืม
เอ้ยมองไม่เห็นนะอยู่ตรง
โอเคยอมแพ้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บ
First blood.
เห็นเต่าแล้ว แต่เต่าอะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอะ
Double kill.
โต อืม แต่ว่าจะไม่เล่นฟอจะไม่เล่นฟอร์นะเอาแบบนี้
ตามจริงแล้ว
เออตาจะชอบตาจิมดีกว่าโอเค
ใครจะตาใครฮะ
ตาจิมจะ จิมขอยืมปืนพกก่อนเดี๋ยวจิมฟอฟันเต่า จิมไม่มีระเบิดจ้ะปืน ของจิมมีเอ้ยเอ้ย ใช่ไอ้ยิมซอนแน่ เดี๋ยวเต่าอะ
หลบวงเหรอ
อืมหลบตอนหลังต้องแพนตีก่อนนะ อ้าวล้มใครไปต่อเนาะ
หลบอยู่ตรงนี้
โอเค ถ้าคุณชมเห็นเต่าปุ๊บอะเต่านะ
เห็นไหมเต่าอยู่ตรงบน
เอาคนเนาะ
เขาลงมาแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว เฮ้ยจิมหลงพาพลาดทำไมอ่ะ เห็นเหรอ จิมอยู่กันหน้า แต่ว่าจิมอยู่กันหน้าได้เปรียบ
ตกไปพานตอนไหนวะ
เออไม่เอาตอนนั้นนะตอนที่เต่ายินปุ๊บตอนจิมก็ตกเลย
ไม่รู้วงลงแล้วนะ
แจ๋ว ไปยินชมชมกันนะจิมจิมชม
แล้วมันต้องวิ่งไปอยู่ตรงบันไดอ่ะมันบีบอ่ะ
จิมมันอยู่ข้างหน้าเนาะ
เห็นไหมเห็นนี่แล้วเนี่ย
เห็นได้กันจิมเฮ้ย
เห็นเขาเดินเขาอยู่ตรงนี้นะ
จ้ะเจ๋ว เจ๋วขอคำนะถ้าเต่าลงมาเต่าต้องตายนะ ไม่รู้จุมจัดแน่ เนาะ
เฮ้ยวงมันมาใกล้เลย
โอ้ยใช่จิมตาย
เฮ้ยเฮ้ยวงมันมาใกล้
โอ้ยจิมตายแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยจิมลงแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้
First blood.
อันนี้ไม่เกี่ยวนะจุมชม
เขา
เออคนปีกว่ะ
ไม่ก็พี่จิมล้มแล้วป่ะ
เออใช่จิมลงไปแล้วไม่เห็นเหรอ
พี่จิมล้มแล้วอ่ะ
ก็กูถามไปกินล้มนะ
พี่จิมล้ม
กูว่าเอาเลย
พี่จิมล้มตั้งนานแล้ว
เออใช่
พี่จิมยังล้มอีก
ไม่รู้อ่ะ
ล้มปุ๊บเต่าเดินไปเพราะว่าโดนบีบอ่ะ เออ
อะไรวะ
ไม่อันเนี้ย
พี่โกงด้วยพี่จิมล้มแล้วด้วย
เออใช่
อ่ะแล้วไม่บอก
ไม่คิด เฮ้ยจิมหลงพาพลาดทำไมอ่ะ ไม่เห็นเหรอ จิมอยู่กันได้ แต่ว่าจิมได้อยู่กันได้ได้เปรียบ
เอาตกไปข้างล่างตอนไหนวะ
โอ้ไม่เอาตอนนั้นนะตอนที่เต่ายินปุ๊บแต่จิมต้น โอ้ยจิมลงพาพลาดทำไมอ่ะ แต่ว่าจิมได้อยู่กันได้ได้เปรียบ
เอาตกไปข้างล่างตอนไหนวะ
โอ้ไม่เอาตอนนั้นนะตอนที่เต่ายินปุ๊บแต่จิมต้นตกเลย เอ้ย
ยิง นะ
เอ้ยจิมลงแล้ว คนบีบอ่ะ
เอ้า
ไม่ก็พี่กิมล้มแล้วเขาถึงยิงอ่ะ
เออใช่จิมลงไปเอาไม่เห็นเหรอ
ก็พี่กิมล้มแล้วอ่ะ
ก็กูถามไปกินล้มนะ
ก็พี่กิมล้ม
กูบอกเอาเลย
พี่กิมล้มไปตั้งนานแล้ว
เออใช่
เอ้า
พี่กิมโดนวงบีบ
กูไม่รู้อ่ะ
ล้มปุ๊บเต่าเดินไปเพราะว่าโดนบีบอ่ะ
ตาชมๆนะ
เออ เอ้ยจิมลงแล้ว
พูดกันแล้วพี่กิมล้มมาเหรอ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เต่าดูจนแถบสีสีนั้นสิ
เออ
มันจะมันจะบอกได้เงี้ยโอ้โหมันมันมันเดียวอันนี้ไง
ไม่เห็นเหรอ เออเออบอกสีสีสีนั้นน่ะ
กูยังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเลย
มันก็มีขีดบอกขีดข้างบนน่ะ
เออฉี่บอเฮ้ย
หาที่ที่หา
เนี่ย
โอ้ยฉี่ข้างบน
หา
อืม
โอ้ยเห็น
ของของเขาไม่เห็นเห็นเลย
แล้วจิมหาย
ไม่
เนี่ย
เดี๋ยวจิมต
ไม่เห็นเลย
เนี่ยนี่
อะไรอะ
เฮ้ย
ไม่มันอันนี้สกอร์
มานี่อ่ะเดี๋ยวเขาทำให้ดู
เดี๋ยวนะเล่นนิเปล่าเขียน
อืมเดี๋ยวถ้าเองตายเนี่ยตรงนี้จะหายขีด
เฮ้ยเดี๋ยวนะใคร
ทำไมของเขาไม่ขึ้นอ่ะ
ชมชมตาใครอ่ะตาจิมตาชมชมตา
ก็ไม่รู้ ใช่ค่ะคุณผู้ชม
ชมชมเหรอเต่าที่ถือมวนนะ
มันมาขึ้นตอนที่เองยิงเขาตายเลย
ก็ใช่ไงมันต้องขึ้นตอนนั้นแต่พี่กิมมาดาวไปตั้งนานแล้ว
จิมหนูข้างหน้าจ้าจิมหนูหน้าจิมตา
ก็นั่นน่ะดาวถึงว่ามันไม่ขึ้น
ที่อยู่
ดาวมันจะมีขีดสีฟ้าเป็นรอบวงแต่มันไม่เต็มวง
ตามจิมแบบนะ แต่ตอนบนบีบจิมอาจจะไปไม่ได้ต้นอ้อมต้นอ้อมแต่ว่า
ใครมา
เขา
แต่ว่าตอนบีบต้องตัดล้มเลยทีเนี้ย
พี่กิมระวังวงมันบีบอะน่ะ
เออจิมต้องถอยอ่ะเดี๋ยวเสียเปรียบเก่าอ่ะ ระวังด้วย จ้า
ทำทำให้กินไปแล้ว
โอเคเต่าไม่เห็นจิมเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเขาบอกแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
เวลาตายเนี่ยตรงนี้จะหายไปเลย
เออ
ถ้าไม่ตายมันจะเป็นขีดอยู่
ไม่เห็นจิมแน่ไม่เห็นทุกคน
พี่กิมพอแล้ว
Double kill.
ขนาดเลือดไม่เต็มอะเลือดแค่ครึ่งหลอดหนึ่ง
มันพูด
มีตอกอยู่อ่ะ
แต่พี่กิมอ่ะ
จิมไม่มีตอกอ่ะรู้ไปเหรอ
ติ๊กตอกตอกตอก ตอก
ขอใช้ปืนนั้นได้ไหม ปืนนี่จิมไม่มีตอกนะจริงๆเออแต่ไม่มีจ้ะมีน้อย
ตังไม่มีเหรอ จำนวนมีแค่สองร้อย
จิมจะมีสองร้อย จะมีซื้อหัวได้อันเดียว
ตาค่ะ
โชคดีตามพี่กิม
แต่ นั้นแต่ว่าขึ้นบนทำไมอ่ะ ชอบชอบเต่าขึ้นบนอ่ะมันแอบมันย่อนเหรอเฮ้ยมันทาน เอสฟอร์แน่เลยเหรอเฮ้ยเอสใน
ใครยิงวะนะก็ไม่รู้
อ๋อมันอยู่ที่เดิมอ่ะชมชม มันน้อยอะจิมอ่ะ จิมเห็นนะ
ตั้งไงพอเล่นเหรอ
เออตอนนี้บอลเล่นเลย ปิดฝากเย็นก่อนเดี๋ยวต่อไฟ
โอ้ยเขาต้องหนีวงก่อนแล้วอย่ายิงเขานะ
เห็นนี่เปล่าอ่ะ
ฮัลโหล
เออยิน อ่ะ
เองโดนหมอก
โดนโบกไปโดนวนจ้ะ ออกตายเลยตายเกิด เออเต่าไม่หยบเองเนาะ
ไม่ใช่
ฉันทำได้ไหม
โดน
อยากจะบอกเธอในวันที่ฝน
ใช่เดี๋ยวจิมซื้อไอ้วอลหน่อย จิมเถอะ แล้วคุณชมเอาต่อฝาไหม ต่อฝาไหม
นี่ไงเขามีแล้ว
โอเค ไปซื้อมาใหม่เหรอ เอาไอ้วอลไหม
ไอ้วอซื้ออันเดียวก็เล่นได้รัวแล้ว
อ๋อจริงเหรอ ขอเล่นไอ้วอลนะ เฮ้ยตาชมชมใช่ไหม จิมเล่นไอ้วอลง่วนเนาะโอเคนะ
ไปอยู่ที่ฐานมันนี่เว้ย
ก็อยู่ที่ฐาน
ไม่ใช่กินตายปุ๊บกูเลือดเหลือน้อยต้องเข้า
เออ
ไม่เขาหลบวง
มากิน ตายเลย
อ้าวก็หลบวงไงให้ทำยังไง
ใช่ ทำไงอะเจ็ดตาย
ก็อยู่ในวงก็ตายอะ
เออ
ก็อย่าเพิ่งยิงกูบอกให้
กันทำไง
กูบอกพร้อมก่อน
เต๋าเขาเต๋าไปหาชมชมไหม
เขาล้มเขาก็ให้พี่จิมเข้าแล้ว
เออ อย่ามาเขียนฟรี ไปยิงพร้อมไหม
First blood.
เว้ยเลือดกูยังน้อยเลย
ไม่เกี่ยวจ้ะ โดนห่านแต่ชมชมนิดหน่อยอ่ะ มันมาด้านหลังใช่ไหม
จิม หลังหลัง
โอ้ยหลังจริง จากหลัง
Double kill.
จิมเกี่ยวกระโดดจริง ชอบดึกชอบยินวัว ยินวัวต้องใช้ปืนนี้
ที่เพิ่มชีวิตให้
ถึงจะฟื้นปืนนั้นได้ไหม ปืนฟอนได้ไหม
ได้ โอ้ยถ้าผมเลือกปืนหาเลย
เออ ปืนนี้เหรอปืนทนาย
ไม่ผมไม่อยากจะยิงไกล
แต่ว่าต้องยิงให้แม่นนะข้อเสีย มันช้าแต่ยิงแม่น แต่ว่าเจ้าสาวสาวชมชมได้ทนายจิมได้ระยะไกลโอ้โห แต่ตันตันนะ
เอาตาตา
ตาจิมจ้ะ
ไม่ยิงปืนเล่นนี้ให้
แต่ว่าจนต้นไปจบที่นั้นก่อนเนาะ
วงยังไม่มาเลยถ้าวงมาเดี๋ยวชมกัน
แต่ว่าข้อเสียอะไรนั้นคือต้องยิงให้แม่นนะ อยู่ไหนไอ้เต่าเจอ
ได้เห็นปืนเขาปะ
เห็นไอ้บอยแล้ว
ใช่ไหมใช่ปืนเขาปะ
เฮ้ย เข้ามาฟรี เล่นเป็นนะเล่นฟอนเหรอเล่นฟอนเหรอเล่นฟอนเหรอ
Blood.
เออไม่ติดอีกเอ้ยยิงไม่ติดอีกอะ
เออจิมต้องเป็นนะ จิมชอบกินแบบเนี้ยกระโดดกินกระโดดอันนี้เล่นฟอนนะต้องเล่นสองพันนะ
ตาใครนะ
โอเค ชมชมเจียจิซื้อฟอนให้ไหม
นี่ผมชมมีแล้ว
เป็นนายจิมเอามาทำไมจิมชอบปนายอ่ะ
เล่นสองกับสไน
อืม
sniper อยากเป็นสาย sniper
กินเหรอ
อืม หัวใจ ไปเป็นสาวบ้านผู้ยิ่งเก่าๆ
อ่ะ เดี๋ยวจิมซ่อมก่อน เดี๋ยวไปอยู่แป๊บนึง
ชมพู่สาวสวย
เดี๋ยวจิมอยู่ข้างบนนะอยู่ฝันจ้ะอยู่ฝันเจจานให้
พี่เต๋ามันอยู่ไหนวะ
เต่าอยู่ข้างบนจ้ะแต่ว่าเต่าออกไปแล้วอันเนี้ย แต่ชมชมอยู่โทรที่โคคานะ
ใช่พี่กิมหลบอยู่ไหน
จิมอยู่ตรงบนบ้านจ้ะไม่เป็นไรแต่ไม่อยากถ้าจับไปทางนั้นจิมต้องไปทางนั้นแต่ว่าจิมตกมาทางนั้นทำไมวะ
เป็นยังไง
ตกมันมาทางนั้นจิมก็ตาย
เหมือน นั้นหรือเปล่า
ถ้าตกทางนั้นปุ๊บก็ตายจริง
คิดถึงมันคืออะไรคิดถึงมันเป็นยังไง
ๆแต่อย่ากินกินนะจิมไม่อินนะ
ตาก็เห็นหน้าเธอใช่ไหม
จิมทำอยู่ใช้เต่า
ไม่อยากพูดเลยคำว่ารั
โหหกสิบเมตรเลย เออ
กไม่อยากพูดมันคนนับล้านคนบนโลกไม่อยากพูดว่าคิดถึงเขาเป็นเป็นมันงึกมันงึกคำว่ารักใช้คำว่าองค์กัน
เพราะจิมลืมไปว่า ว่าอาคาร โอเค
เจออีเกิลม้วนหัว
แล้วกัน โอเคไหม
ถ้าจินตอนไหนไม่ได้ต้องใช้
เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าองค์เธอเข้ามาตกหัวใจมาตกให้ฉันองค์ฉันมา
นั้น บอลด้วย คนไหนกันนะ
ใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนที่เธอ
โอเค
ไม่ต้องยิง
ไม่
First blood.
ทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง
เออยิงฟันทำไมอ่ะเดี๋ยวให้ยิงเนี่ยนี่ซีโอเหรอ จิมมีแอนด้านะ อืมจีนไม่โดน
พี่กิมใช้ตัวอะไรหัว
เฮ้ย
โอ้โหกูน่าจะกูอุตส่าห์กู
เออ เนี่ย
เข้าหัวพอดีเลย
นี่
กูอุตส่าห์ใช้อีเกิลนะ
จิมใช่
พกยิงมึงอะ ปึ้งปึ้ง
เฮ้ย เจ๊ ตาเดียว
ตาเอ้ย
เอาแต่ตาเดียวเลยนะ
ตาใครพี่กิมพี่กิมใช่ปะ
กลัวจริงเลย
อ๋อใช่
สู้ๆเราต้องชนะคนปากเก่งให้ได้
เออ เลือกได้แค่หนึ่งร้อย ข้อหนึ่งนะ เต่าว่าต้องทำเต่าทำตามด้วยนะ ไม่แน่นอนนะระหว่าง ตอนที่ชี้จิมกับเต่าเล่นเล่นกันนะ
ใครใครใครเข้า
พี่กิม
จิมจะ จมจมเข้าไปแล้ว มาแล้ว ไม่เห็นจิมเนี่ย ไม่เห็นใช่ไหม
อุ้ย
ไม่เห็นใช่ไหม ตบเนียนจิน ตบเจนจิน จินฟอนให้เล่น แล้วชมจอมเล่นฟอนเลย ชมจอมเล่นฟอนเก่งนะตายแต่เราตัวไม่เก่งนะ จบประมาณสิบจะเป็น เต่าแอบไอวอกินเต่าจะจมด้านไอวอดีกว่านะ ไอวอ มันมา ส่วนเต่าชอบใช้แบบนี้ เฮ้ยอีนี่ขนาด ขนาด นันเอ้มันต้องเห็นแล้วนันปล่อยให้นะ เออสื่อฉันไม่ได้ ไม่ใช่ชื่อชม เฮ้ยกระโดด
โอ้จะตายอ่ะ เลือดกูเดียว กูกูไม่ได้ปั๊มยา
ชนะแล้ว วันนี้ทำไมชนะอ่ะทุกคน
เย้ถ้ากูปั๊มเลือดก่อนนะ
ต้นทำสาพูดนะ
ง่ายระยะกูปั๊มยามั่งนี่
แล้วไม่ปั๊มเขาก็ไม่ยังไม่ได้เดินเลยทีแรกอ่ะ
เออ
อ้าว ก็เองตั้งไอ้วอลมาเลยอะ
หรือห่างกันเนาะ
เขาแค่ตั้งไอ้บอกเขาอยู่อย่างไกลเลย
เอออยู่ใจ ทุกคนต้องไปแต่เราจะไม่เข็ดนะ จบประมาณสิบจะเป็น เต่าแอบไอวอกินเต่าจะจมด้านไอวอดีกว่านะสื่อฉันไม่ได้ ไม่ใช่ชื่อชม เฮ้ยกระโดด
โอ้จะตายอ่ะ เลือดกูเดียว
Two thousand years later.
วันนี้อยากดูปัญหากันจ้ะทุกคนต้องพิมพ์ว่า A M ในโคแบบมีคอมบ้าน A M ศูนย์หกดอนก็เห็นช่อนมีแค่ของหนึ่งช่อนใช่ไหม ก็เข้าไป ก็ติดตาม ติดตามแล้วก็แจ้งเตือนด้วยนะแจ้งเตือนคลิปใหม่และ แอปจิมกระจีมจิมด้วยนะและในเฟซด้วยนะ เนี่ยแชร์เอา ติดตามด้วยนะ เนี่ยติดตามด้วย